สถานีสยามค่ะเพื่อนๆ ลงมาจากรถไฟฟ้าจะออกแล้ว ดูถ่ายไปข้างบนหน่อยนะคะ นาฬิกาโตโต ผู้โดยสารกำลังจะขึ้นไปที่ชานชาลานะคะ จะไปไหนก็แล้วแต่ เราออกดีกว่า บรรยากาศในสถานีสยามค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปในพารากอนกัน จากในสถานีนะคะ เนี่ยค่ะ จากในสถานีสยาม เรากำลังจะเดินเข้าสยามพารากอนค่ะ เข้าได้สองทางของ BTS เลยนะคะ ฝั่งนู้นก็เข้าได้ มีลานน้ำพุนะคะ ฝั่งนี้ก็เข้าได้ พารากอนใหญ่โตจริงๆ เราเข้ากันเลยนะ ไป